ครับ หากคุณผู้ชมมาสัมผัสกับ ดาวร้ายบินเดี่ยวลูกหัวดอน รับบทบาทเป็น ออกหลวงสำแดง แห่งแผ่นดินปัญจลานคร
ว่าความลับเบื้องหลัง และไม่มีใครรู้ ผมแอบ และเป็นชู้คำเช้า ผมแอบเป็นชู้ อยู่กับแม่สาว เมียของจอมเจ้า ฝ่ายซ้าย นิสัยรักเอาวัดนักอบู ผมชอบเป็นชู้ เมียคน นิสัยชั่วชั่ว เอาว่าตัวชน ต้องยกให้ตน และเป็นใหญ่ ประทุมมาศเหมือนไฟฟ้าเอาว่าแรงสูง ผมจึงต้องยุ่ง และเข้าไปโยก มองดูหน้าอก แม่ก็ตึงเต็งผมจึงไม่หวั่นเกรงใครใคร ผมยอมเสี่ยงตาย เอาว่าเสี่ยงตัว ถ้าหากไม่มัว เธอคงมี หมูมาถึงปาก หากผมไม่กิน ประทุมมาศคงหมิ่น และผมได้ ในเรื่องผมชอบ แย่งเมียเขา นอกเรื่องผมไม่เอา เมียใคร
ขอบคุณนะครับคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้จากคุณยายนะคุณนะฮะมอบให้กับดาวร้ายบินเดี่ยวลูกหัวดอนนะ
มากครับ ขอบคุณนะครับรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับ หลายปีแล้วนะครับบ้านคุณยายไม่ได้มาเลยนะครับตั้งแต่เอกลักษณ์เขาทิ้งผมไปอยู่กับอดิเทพ
ขอบคุณครับ
แต่ก่อนก็หากินกับเอตอนนี้หากินคนเดียวแล้ว อายุหรือก็มาก ความหล่อความน่ารักมันก็จางไป แต่คุณยายก็ยังคิดถึงความดีอุตส่าห์ชักชวนให้มาการแสดงคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งคุณยายและก็พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เดินทางมาชมผลงานการแสดงและก็พร้อมด้วยรางวัลที่มอบให้นึกอะไรก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาจะทำมาค้าขายขอให้ได้กำไรปีหนึ่งก็ร้อยล้านพันล้านนะครับอย่าให้ต่ำฝ่าคนอย่าให้จนฝ่าใครใครคิดปองร้ายขอให้แพ้ภัยตัวเองไปและสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่นั่งอยู่ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังต้องการอยากจะได้พรของผมก็เชิญนะครับคนละ100 200ได้ให้พรทั่วถึงกันเลยนะครับ เฉย ไม่มีใครรู้ ว่าขณะนี้ข้าพเจ้า ออกหลวงสำแดง กับปทุมมาศพระมเหสีขวายซ้าย แอบได้เสียเป็นชู้กันลับๆพูดถึงปัญจรานคร ข้าพเจ้าออกสู้รบ ทุกหัวมุมเมือง ปราบโจรผู้ร้าย จนกระทั่งขณะนี้ ภายในเมืองของปัญจรา เจริญรุ่งเรือง มีคนยำเกรงทุกหัวละแห่ง แต่พระองค์ท่านปัญจราช เฝ้าแต่เสวยสุขอยู่ภายในเมือง ไม่เคยรับรู้อะไรทั้งสิ้น และพ่อแม่พี่น้องคิดเอาเอง ว่าใครที่จะสมจะเป็นกษัตริย์กันแน่ ขณะนี้เราวางแผนการ กับปทุมมาศพระมเหสีขวายซ้าย วางยาฆ่าพระองค์ท่านปัญจราชถึงแก่เนื้อความตาย แต่ก่อนหน้านั้น พระองค์ท่านได้ดำรัสตรัสเอาไว้ ราชบุตรฝ่ายฟ้า ให้นามว่าปทุมทอง ถ้าหากว่าอายุครบ25 ชนสา หรือว่าพระองค์ท่านปัญจราชสิ้นพระชนม์ลงไป ก็ขอมอบหมายให้กับ ปทุมทองครองราชเป็นองค์พระมหากษัตริย์ ขณะนี้ ปทุมทอง กำลังร่ำเรียนอยู่ในสำนักดาบของราชครู ป่าชนี้คงจะรู้ความจริง ถ้าหากมันรู้ความจริง มันคงจะเดินทางกลับมา เพราะว่าอยากจะรู้ว่าใครฆ่าพ่อมันตาย ไอ้หอกข้างแค่ ปล่อยไว้มันอาจจะมาแย่ข้างเรา เพราะฉะนั้น เราจะลงไปหา ปทุมมา ปรึกษาวางแผนการ กำจัดขวากหนามมันเสียสิ้นภายในแผ่นดินจะเป็นของใครไม่ได้ นอกจากของเรา ใครจะว่าผมชั่ว กันลือก็ช่างผมมีความหวังคิดกันเอาไว้ใครว่าผมชั่วยอมรับว่าใช่ ใครเดินทางขอบคุณครับพวงไลทุกท่านที่มอบให้
วางแผนการร้ายนะครับ จากออกหลวงสำแดงนะ ฉากนี้นะครับพาท่านชม